อีหยังวะกล้วยปลิน้องหน้าเขาแบบเนี่ยเขายิ้มมากเลยเนี่ย
กล้วย โอ้โหมาเป็นรุ่นเลย
สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang
สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang
เฮ้ย
อีเอออะไรวะ
วันนี้เราก็อยู่ที่ร้านเซนดิโอดาวอคือคือต้องบอกก่อนว่าผมไม่รู้จะเรียกอ่ะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมนี่ว่าอะไรคือมันมีความน่ารักแล้วก็แบบไอเดียแม่งบรรเจิดมาผมเห็นครั้งแรกก็แบบอีหยังวะ
เซนดิโอดาวะ ที่อยู่ตรงหน้าเราคืออะไรครับพี่เม้งตอนนี้
คุณเห็นคุณก็รู้ผมบอกเลยนี่อะไร
อ่า
กล้วยปลีกล้วยที่มันปลีอยู่ตรงข้างหน้าเห็นไหมปลีออกมาอ่าเพื่อให้เห็นน้องเนื้อกล้วยอยู่ข้างในอันนี้คือน้องบานานู
กล้วย กล้วยปี จริงๆชื่อมันอ่านค่อนข้างยากเราไม่รู้ว่าอ่านยังไงด้วยแต่ว่ามันเป็น
อ่า
banana มี อี อาร์แล้วก็เติม
อ่าคุณออกเสียงนี้ออกเสียง
S bananas
บานานู
มัน
แม่งโคตร unique อ่ะผมบอกเลยแม่ง unique มากเออเห็นแล้วต้องต้องหยิบมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน
เออมันอยู่ดีมากนะ ของศิลปินชื่อคาร์แมนวิลเลียม
คาแมนวิลเลียม
จำหน่ายโดยบริษัทชื่อ Off Arts นั่นเอง
อ๋อไม่ใช่ Off-White นะ Off Art นะ
<laughs> จริงๆทำ designer toy หลายอันแล้วทั้ง
เออผมเห็นมีไคจูด้วยนี่ใช่ไหมเออเหมือนทำไคจูด้วยนะ
ใช่มีมีมี ใช่ทั้งทั้งที่แบบว่าเป็นเป็นทั้ง
เออใช่ไหม
parody แล้วก็เป็นแบบแบบ
อ่ากล้วยหอมหน้าปลี
original อะไรอย่างนี้ เออผมชอบที่ที่พี่ตั้งว่ะกล้วยหอมหน้าปีดีนะ
เอ้าคุณดูดิหัวมันปลีออกมาปะล่ะเหมือนแม่งระเบิดออกมาเลยป้า
เออเออ เออมันระเบิดออกมา
อ่ากำลังบานเลยเนี่ยฮะ
<laughs> ยังไงเนี่ยพี่เม้งเรามีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กใช่ไหม
ใช่
อ่า
แต่ตอนนี้เราอยากให้ดูตัวใหญ่ก่อนเพราะว่าก่อนที่ตัวเล็กจะมาเนี่ย
ตัวใหญ่มาก่อนแล้ว
ตัวใหญ่มาก่อนใช่ออกมาสักพักหนึ่งแล้วเขาค่อยมาทำตัวเล็กเห็นมันใหญ่ๆอย่างเงี้ยแม่งไม่หนักนะเนี่ยยกมือเดียวได้เลยเนี่ยเพราะมันเป็น
ใช่ ใช่ โอ้
soft vinyl อ่าที่มัน
อ่าใช่
ผมว่าเป็น soft กลวงข้างในมันกลวงเพราะนั้นมันน้ำหนักเบาดีไซน์ของเขาอ่ะจากที่ผมเห็นอ่ะมันคือกล้วยข้างนอกมันคือกล้วยแหละแต่มันเป็นหมาเว้ยคุณดูดิมันมีหางเนี่ย
อ่าโอเค แล้วผมก็อ๋อเออเออหมาใช่
หางตรงนี้ไอเดียดีมากเลยมันคืออะไรรู้ป่ะที่มันเป็นเป็นติ่งของกล้วยอ่ะ
อะไรพี่ อ๋อเวลาหักออกมา
ที่มันเออที่มันหักกับหวีออกมาเนี่ยดีไซน์เขามันคือแบบเหมือนเหมือนหมากล้วยอ่ะคือเนื้อผิวของมันเนี่ยมีเป็นกระด้วยนะคือรายละเอียดมันก็ไม่ธรรมดาอ่า
เวลาหักออกมาอ๋อ อ่าไม่ธรรมดาจริง
คือรายละเอียดมันไม่ธรรมดาเพราะว่า detail ของความเป็นกล้วยเนี่ย
อ่า
ออกมาครบหมดทุกอย่างเลย
ครบหมดทุกอย่างเลย
ถ้าคุณชอบกล้วยอ่ะ
<laughs>
คุณก็จัดได้เลยฮะตัวเนี้ยนอกจากหางแล้วใต้หางเขายังมีตุ๊ดตุด
เออ ตามสรีระน้องหมาเนาะ
อ่ามันเป็นตุ๊ดตุดโอ้โหดีไซน์เขาดีมากผมชอบมากน้องหน้าเขาแบบ
ใช่
เนี่ยเขายิ้มมากเลยเนี่ยตัวเนี้ยน้องเขาอารมณ์ดีดูดูดู texture ตรงตรงตรงเปลือกเขายังมีเขียวๆอยู่นิดหน่อยนะแสดงว่า
อ่า
กำลังสุกไม่มากอ่า
อ่าใช่ที่เห็นชัดๆนี่คือเท้านะพี่เม้งเท้านี่คือเขียวเลยแบบถ้าอ่า
เออ เออ เนี่ยใช่ใช่เนี่ยกำลังสุกไม่มากเนี่ยเห็นไหม
อ่าใช่
กำลังสุกไม่มากพร้อมที่จะให้คุณรับประทานกันได้แล้วกับน้องกล้วยตัวนี้เออเนี่ยดูดิผมแม่งโคตรชอบเลยเอาจริงๆนะ
เหมือนน้องเนทเขาบอกว่า packaging น้องก็น่ารักด้วยใช่ไหม
packaging น้องบอกเลย
อ่าแพ็กเกจใช่
เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูคือ
ประมาณนี้
จริงๆอ่ะมันก็คือแบบอันเล็กนี่แหละแต่แม่งเป็นอันใหญ่เว้ย
ใช่ ใช่แล้วสะพายเป็น
เออ แล้วเขาสะพายกันเป็นกระเป๋าเลยเออ
<laughs> เออก็เท่
ความ Creative นี่แบบ
สูงมาก
แม่งสุดจริงอ่ะ
อ่าใช่
เออใครจะคิดนะน้องกล้วยหัวปีเนี่ยมันจะออกมาน่ารักขนาดนี้อีกหน่อยแม่งก็คงแบบเปิดมาอย่างเงี้ยแล้วอ่ะเห็นเนื้อข้างในออกมาเป็นแท่งเลย
เออเออเออใช่ เออในอนาคตอาจจะทำเปิดได้ก็ได้นะพี่
เออเอ้ยแต่ผมเห็นในตัวอย่างที่เขาทำโฆษณามันแบบมันเป็น
อ่ามันเป็นไปหัวเลยแล้วเปียกออกมา
มัน มัน เออมันมันหุบหัวกล้วย <laughs> แล้วก็กางหัวกล้วยออกมาแม่งโคตรแบบแม่ง
น่ารักมากอ่ะน่ารักจริง
คือจริงๆถ้าทำได้อย่างนั้นนะคือแบบผมแม่งแบบ
เออซื้อละ
ผมแม่งซื้อแน่นอน
เออซื้อแล้วใช่
แม่งโคตรแม่งโคตรได้อะเนี่ยเราตั้งตั้งแบบผูกไงฮะถ้าใครมาบ้านเที่ยวบ้านเฮ้ยนี่แหละกล้วยมึงอยากดูเนื้อกล้วยปะล่ะอ่ากูเปิดให้ดูอ่าโคตรปัญญาอ่อนเลย
ซื้อ อ่าใช่ เออเปิดให้ดูเลย <laughs>
คุณอย่าไปคิดอย่างอื่นนะอันนี้คือกล้วยนะอย่าไปคิดอย่างอื่นนะครับท่านผู้ชม
ใช่ใช่ใช่กล้วย
คุณเพื่อนๆหรืออย่าอะไรอย่าอย่าไปคิดนะอย่าไปคิด
จริงมันเป็น designer toy อ่ะ designer toy มันมีความเคียบคาบเกี่ยวระหว่างของเล่นกับงาน
เออ
art เนาะซึ่งอันเนี้ยเราเรามองว่าเป็นงาน
เออ
art แล้วแบบว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องรู้ภูมิหลังมันเยอะอะแค่ชอบเราก็เราโอเคละ
ใช่แล้วมันเป็น คือ คือ คุณที่ถึงแบบพวก Jackass อะไรอย่างเงี้ยผมว่าแม่งคืองาน
อ่า เออประมาณนี้
art นี่มันคือ feel นั้นเลยเว้ยสุดจริงอันเนี้ยสุดจริง
อันนี้น่ารักนะเป็นงานเป็นงานหนึ่งที่น่ารักมากเลย
เออ แต่ว่าตัวใหญ่เราว่าแม่งสุดแล้ว
อ่าเจอตัวเล็ก
ไอตัวเล็กไอตัวเล็กที่เพิ่งออกมานี่แม่งสุดกว่าตรงที่อะไรรู้ป่ะ
กว่าใช่ ยังไงพี่
แม่งดึงไอ้หน้ากล้วยแม่งออกมาได้เว้ย
ใช่เหรอ
เอ อ
เอามา unbox กันเลยไหม
เดี๋ยวผมแกะให้เพื่อนๆดูอ่ะเดี๋ยวให้ดูกล่องกันก่อนอ่ากล่องก็ไม่มีอะไรมากเป็น packaging พลาสติกนะอ่า
อ่านี่ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะมีเขียนไว้ด้วยพี่เม้งนี่ตรงนี้เห็นไหม
อ่าเนี่ยเนี่ยฮะ
จากบริษัท Op Art กับ Carmen Williams ที่เป็นอ่าบริษัทจัดจำหน่าย
นี่อ่า
แล้วก็เป็น
เออ
Design by Carmen Williams ใช่
อ่า design by Carmen Williams
แล้วก็ Produced by Op Art
อ่า packaging ของเขาอ่ะก็เหมือนตัวใหญ่เลย
นั่นเอง ดี ดีดีเลย
เออเหมือนตัวใหญ่เลยคือ packaging อย่างเงี้ยมันคือแบบเหมือนของเล่นสมัยก่อนอ่ะที่แบบโชว์เป็นพลาสติกแล้วห้อยอย่างเงี้ยตามแผงฮะ
ใช่ อืมอ่าใช่ใช่ใช่เออเออใช่ใช่นึกถึงนึกถึงกันเหมือนกัน
เออ สามารถทำให้เราเห็นตัว product ได้แบบชัดเจนเลยก่อนที่เราจะซื้ออันนี้บอกราคาเลยแม่งตัวละห้าร้อยบาทแม่งโคตรราคาดีมากแต่เราเลยดูจากภายนอกเนี่ยแม่งเหมือนตัวใหญ่เลยเว้ยอ่ะเนี่ย
ชัดเจนมากใช่ ใช่เหรอ เหมือนเลย
เนี่ยดูดิ แม่งเหมือนกันเปียบ
ใช่ผมมองแกล้งอยู่จุดหนึ่งเลยพี่เม้งตรงตัวใหญ่มันจะมีไอ้ข้างหลังตรงเนี้ยหน้าเหมือนยิ้มเห็นไหมเพื่อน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 เห็นไหมมีมีมีเนี่ยอยู่ในนี้เห็นไหมอ่ามีมีเหมือนหน้ายิ้มมีหมดเลย
แม่งมีมีเหมือนกัน เนี่ยแม่งก็มี ตุ๊ด ตุ๊ดตูดก็มีเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูเลยดีกว่าได้ได้เห็นกันชัดๆถ้าใครไม่อยากเก็บตัวใหญ่ก็เก็บตัวเล็กได้เลยเอออ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
อ่า ใช่ มา มาพี่เม้งอ่ะแกะง่ายมากเลยดึงออกข้างบนอย่างเดียว
อ่ามันเป็น มันเป็นแบบเป็นตัวล็อกสลักเงี้ยอ่าอ่า
คล้ายๆกระดุมเนาะใช่ไหม
อ่าใช่เนี่ยอ่านี่
อ่า ดึงออกมาได้เลย
เรามาดูน้องกล้วยน้องกล้วยก็มาในห่อพลาสติกอ่าเนี่ยคุณดูดิแม่งโคตรน่ารักเลย
น่ารักจริง
น่ารักมากอ่ะ คุณดูดิที่คุณบอกอ่ะตุ๊ดตูดน้องเขาอ่ะ
<laughs>
แม่งตุ๊ดตูดรายละเอียดตุ๊ดตูดก็มาครบอ่ะเออ
ใช่ใช่คือไม่ต่างกับตัวใหญ่เลยนะ
แต่ตัวเนี้ยแม่งดึงเนื้อกล้วยออกมาได้อ่ะ
อ่าไหนพี่โชว์โชว์หน่อยครับอยากเห็นเหมือนกัน
อ่า ผมไม่รู้ว่าดึงไงนะ
ค่อยๆดึงมาอ่านี่ไงเอ้ย
นี่
โอ้โหมาเป็นรุ่นเลย <laughs> ไอ้มาหมดเลย
แม่งมาเป็นไส้ คุณดูเฮ้ย
ไอ้ต่อได้ด้วย อย่างนั้น
ผมโคตรชอบเลย
น่ารักมากน่ารักมาก
โคตรน่ารักเลย ไอ้เนื้อกล้วยมันออกมาอย่างเงี้ย
เออ
แล้วมันมาเป็นแท่งเลยเว้ยเป็นแบบเนื้อกล้วยแบบ
เออ
เออเนื้อเนื้อกล้วยตามเนี่ยดูเด็ดโบเลยเลยเลย
เออโอ้โหอะไรอ่ะ
นะ โคตรมันโคตรได้
เฮ้ย
แล้วคุณดูดิเนี่ยแล้วมันมันโดนหั่นนะแบบหักครึ่งอ่ะแบบคนกินกล้วยแล้ว
น้องโดนหั่น
เออใช่ใช่ต้องหักครึ่งก่อนหักค่อยๆหักก็กิน
หักครึ่ง เออดูดิ แม่งโคตรน่ารักผมชอบเลยไอเดียแม่งแบบโคตรแบบไอ้ตรงนี้เป็นแม่เหล็กเว้ยเห็นปะ
เออ อ๋อเหรอเป็นแม่เหล็กเหรอ
เออเวลาประกบกันอ่ะแม่งเป็นแม่เหล็กเลยเว้ยโคตรดี
อ๋อ เฮ้ยดีว่ะโคตรดีเลย
เนื้อกล้วยแม่งมีเท้าเป็นปุ่มด้วย
<laughs>
น้องมีซิกแพคซิกแพค
เออเหมือนซิกแพคเหมือนกันนะ
ดูดิ
กล้วยมีซิกแพค
เอางี้ผมรู้สึกเหมือนหนอน
<laughs> เออเออเออคล้าย
เออหนอนกล้วยไง
เออ ทำไมตัวใหญ่ไม่ทำงี้วะ
ๆเออนั่นดิ
บอกเลยว่าตัวเล็กนี่คือ เอ็ม วี พี
เออจริง
เอ็ม วี พีเลยวัสดุก็ดีลงสีก็ดี
ใช่วัสดุเป็น พี วี ซี นะครับเก็บง่ายมากนะของแบบเนี้ยใช่
เออ แล้วแล้วไม่ใช่อะไรคือลงสีดีมากอ่ะ
อืม
ดูเดท texture การลงสีตาปากของน้องเขาอ่ะไม่มีเลอะเลย
อืมจริง
แล้วบนตัวเขาอ่ะก็ทำไฮไลท์มาเหมือนตัวใหญ่เลยไม่ได้แบบ
จริง
ต่างกันเลย
คือเอาตัวอย่างมาย่อส่วนลงแล้วถอดแล้วถอดแล้วถอดตัวได้
เออ แล้วก็มีกิมมิคด้วยเออเนี่ยเนี่ยหยัดน้องเข้าไป
เออ
อืด
<laughs>
เอาไปเลยผมว่าเพื่อนๆชอบงานด้วยลักษณะแบบกวนโอ๊ยกวนโอ๊ยแบบนี้นะขอโทษนะครับขออาจจะต้องใช้แบบคำว่าสุดเลยแบบแบบคือมันมันสุดจริง
อ่า อ่า ใช่
คือมันสุดจริงๆเงี้ยคือแบบนี่แหละคือ
น่ารัก
art toy
เออจริงนี่
นี่แหละคือ art toy ของจริงเออ
นี่คือ art toy ของจริงใช่ art toy ต้องแบบว่ามีความเป็น art มีความเป็นแบบว่ามีกิมมิกเล่นได้เล็กๆน้อยๆนะนี่อย่างนี้
เออ คือมีการดีไซน์ที่แบบมันค่อนข้างจะแบบคุณแม่งเอาเรื่อง Creative ไปเลยอ่ะเออคือมัน Creative ดีมากแล้วก็แบบคือคิดได้ไงอ่ะไอ้แบบเออมันดีมันน่ารักมากเลยอ่ะห้าร้อยบาท
จริง Creative เลย เออ เออของจริง เออห้าร้อยบาทนะครับแล้ว
ห้าร้อยบาท
ที่เซเดลดาว่านี่มีเป็นโหลเลยเป็นโหลเลยมีเป็นโหลเลย
เออ ราคาราคาพอๆกับกล่องสุ่มนะ
ใช่
เออแล้วคุณได้งานคุณภาพแบบอย่างนี้เลยแล้วก็มีลูกเล่นด้วยแล้วแม่งโคตรน่ารักไม่รู้พูดไงนะนอกจากว่า
ใช่ เอาเอาเอากลับไปเป็นแบบ
ต้องมีสักตัวหนึ่งเออต้องมีสักตัวหนึ่งในในคอลเลกชันที่บ้านผมก็ไม่พลาดแน่นอนผมว่าต้องโดนแล้วแหละตัวเนี้ย
ต้องมีสักตัวใช่จริง
เออไม่โคตรตลกอ่ะ
ๆตลกจริง
พูดถึงคะแนนแล้วกันอ่ะเราพูดถึงคะแนนหน่อยอ่ะคุณเอิร์ธนะ
อ่า ผมให้สิบอยู่แล้ว
อ่า
ผมชอบงานตลกอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือแบบโคตรดี
เออ เอออันนี้เราพูดรวมกันเป็นตัวใหญ่กับตัวเล็กไปเลยนะ
<laughs> อ่า
ผมพูดรวมเลยคือผมให้เก้าแล้วกันอ่าผมหักคะแนนตัวใหญ่หน่อยนึงตัวใหญ่อะ
อ่า เรื่อง
detail มันตัวคือตัวใหญ่แต่แม่งไม่มีลูกเล่นเว้ย
อ่า เออเข้าใจ
เออผมตัวใหญ่ที่ผมหักคะแนนเลยหนึ่งคะแนนแม่งถอดไส้ออกมาไม่ได้
เออเข้าใจ
แต่ถ้าเป็นตัวเล็กเนี่ย
อุ้ยสิบเลย
มึงเอาไปร้อยเลย
<laughs> ไม่รู้จะพูดไงเลย
เออไม่รู้จะพูดไงบอกอีมันชอบมากโอ้ยไส้ไหล
เออมัน <laughs>
โอ้ยเนื้อกล้วยออกมาแล้ว
เออ
กล้วยเราสุกแล้วนะ เรากินได้แล้วเนี่ย เราไหลออกมาให้เพื่อนๆได้กินกันเรียบร้อยแล้ว เราต้องเพื่อนๆต้องกินกล้วยแล้วล่ะ
เออ
เอออย่าลืมมาจัดกล้วยน้องกล้วยที่ร้านเซนิโอดาว่ากันนะ จ้างผมเป็นนักพากย์ได้ครับผมพากย์ผมพากย์การ์ตูนปัญญาอ่อนได้ ผมผมรับเลยฟรีด้วย
ใครอยากได้แบบงาน feel นี้ก็ติดต่อได้เลยครับเซนดิโอดาว่า
โอ้แม่ง ผมแม่งโคตรชอบเลยนี่ผมพูดตรงๆนะทำคลิปรีวิว art toy มาก็เยอะนะ
เออจริง
นี่คือเอ็ม วี พี เลยสำหรับผมตอนนี้เลยเพื่อนๆอาจจะเห็นแค่หน้าหน้ากล้องกันหรือเอ้ยชอบอะไรนักอ่ะมาดูตัวจริง
ใช่ใช่ เออจริง
แล้วคุณมาลองดึงมันเข้าดึงมันออกดูแล้วคุณจะ happy กับมันมากคือมันทำให้เราอารมณ์ดีมากเลยอะตอนนี้
เออจริง ใช่มัน
เป็นผมผมซื้อไปนะผมไม่จะนั่งนั่งถอดแม่งทั้งวัน นั่งแม่งอย่างเงี้ย จริงๆนะไอตัวเนี้ยเอามาทำต่อยอดเป็นตุ๊กตาที่แบบมันบีบแล้วไส้แตกอะ
เออฮานะเว้ยพี่
เออแล้วตัวเนี้ยแม่งไส้มันทะลักออกมาเนี้ย
เออใช่
คุณเอาตังค์ผมไปเลยเนี่ยผมขอผลไม้ตัวอื่นด้วยนะเงาะอะไรเงี้ยทุเรียนอะไรเงี้ยคอมเมนต์วิลเลียมผมชอบคุณมากผม
เออ
เอฟ ซี คุณ ผมยังไป search หน้าตาคุณเลย อ่ะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับน้องบันเนอร์ เออชื่อมันก็ได้แล้วชื่อชื่อมันก็มาแล้ว
คือ คือ
ตั้งชื่อไทยให้น้องหน่อย
น้องกล้วยหัวปิเอ
เออน้องกล้วยหัวปี
ออันนี้ผมฝากถึงค่าย Banana Record เลยครับเพียรกล้วยไทยครับพี่ต่อยเทิดศักดิ์จันปานครับ รับน้องคนนี้ไปตั้งที่ออฟฟิศได้เลยครับผมว่าเหมาะกับออฟฟิศพี่มากเลยครับเดี๋ยวผมแอบเดี๋ยวผมจะไปป้ายยาพวกพี่เขาวันนี้ก็ต้องขอบคุณร้านเซดิโอดาว่ามากๆเลยที่
เหมาะกับพี่ๆมาก เซนิโอดาว่า เอางานอารมณ์ดีอย่างนี้ให้เรารีวิวนะครับ
โอ้โหนี่คือตัวนี้คือสุดมาก เอ็ม วี พี เลยของสำหรับปีนี้วันนี้ก็ขอบคุณพี่แอมมี่คนสวยของเราด้วย
แล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยที่เป็นทีมงาน
อ ขอบคุณน้องๆทีมงานของเซดิโอดาว่าด้วยนะครับน้องทุกคนเลยอ่า
ใช่ ที่เอาตัวเอาตัวใหญ่ยกตัวใหญ่มาให้ลองรีวิวกันใช่
อ่าตัวนี้ไม่หนักนะเห็นตัวตัวใหญ่ๆเงี้ยน้องไม่หนักนะเอาก็อย่าลืมเรามี
ใช่ กดไลค์ครับ
YouTube Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok YouTube อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาเราลงคอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ยมันจะเด้งอยู่หน้าฟีดเพื่อนๆมาทันทีเลย Subscribe อย่าลืมกดแค่ครั้งเดียวนะ
อย่ากดสองครั้งนะครับอย่ากดสองครั้งนะ
อย่ากดสองครั้งนะมันมันเป็น unsub นะ
ถ้าเกิดกดสองครั้งแล้วกดสามก็ได้มันจะได้กดมา
อ่ามันก็จะกลับซ้ำใหม่ต้องเป็นเลขคี่เท่านั้นอย่าเป็นเลขคู่นะครับ
อ่าใช่
คุณจะกดกี่ครั้งก็ได้แต่ว่าเป็นเลขคี่นะครับ
ใช่
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับพวกเราพวกเราคือ
มา คุณคือแก๊งเดียวกับเรา ป๊อปปี้แก๊งลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
Hobby Gang